อีกหนึ่งเรื่องแล้วกันนะคะนี่ขอบตาดำขอบตาคล้ำเรื่องมัมพลอยคุณผู้ชมนานๆทีจะเห็นแม่ฟาดขนาดนี้ฟาดถึงคุณโต้ง
อืม ค่ะ
TWOPEE อดีตคนรักค่ะทำเอาสะดุ้งทั้งโซเชียลทั้งวงการบันเทิงเลยคุณผู้ชมยิ่งอ่านยิ่งซูดปากใครจะไปคิดว่ามัมพลอยของเราแหมจะเกิดอารมณ์แบบว่าฉุนเฉียวขนาดนี้ฟาดหนุ่มโต้งแทบไม่เหลือชิ้นดีเลยคุณผู้ชมและจากวีรกรรมนี้เองค่ะชาวเน็ตเนี่ยกลับหันไปใส่ใจอดีตคนรักของหนุ่มโต้งนั่นก็คือสาวปรางกัณรัน
อืม อืม ค่ะ ใช่ไหม นี่ ค่ะ อืม ค่ะ นี่
คนนี้แหละค่ะเคยคบกับแรปเปอร์ดังคนนี้มาถึง10 ปีนะคุณผู้ชม
อืม
แล้วก็เคยถูกคุกเข่าขอแต่งงานมาแล้วด้วยแต่สุดท้ายก็จบด้วยการเลิกลาค่ะเมื่อปี
ค่ะ
2565 เนี่ยภาพเนี้ย
ค่ะเขาเลิกกัน 2รอบนะคู่เนี้ย
หลายคน ร่วมยินดีกันนะคะซึ่งพอหนุ่มโต้งค่ะถูกมัมพลอยแฉพฤติกรรมสุดฉาวแบบนี้นะชาวเน็ตเนี่ยก็พร้อมใจกันเข้าไปแสดงความยินดีกับสาวปรางแบบนัดหมายกันด้วยนะ
ค่ะ อืม
ขีดเส้นใต้คำนี้เลยแต่ละคนเนี่ยเข้าไปแสดงความยินดีที่จบความรักครั้งก่อนมาได้บางคนเนี่ยก็บอกว่าดีใจที่หลุดพ้นแล้วก็ส่วนใหญ่ก็ให้กำลังใจค่ะเนี่ยแหละที่ปัจจุบันน่ะสาวปรางนะเจอความรักที่ดีหลังจากมาคบกับหนุ่มโอบนิธิจนเป็นคู่รักที่หลายคนนะชมว่า
เขาดูเข้ากันจริงๆคู่เนี้ยน่ารัก
เฮ้ย ต่างคนนะเขาต่างตั้งใจในความรักไง
อืม
นะล่าสุดค่ะเมื่อวานเนี้ยเขามาออกงานคู่กันมาทั้งทีก็เสิร์ฟความหวานนี่เลยคุณผู้ชม
ค่ะ เรามาดูเขาจีบกันบนเวทีเหรอหรือยังไงเออ
นะ จีบกันไปเรื่อยๆคู่นี้ค่ะก็นี่จัดเพลงหวานเลยเพลงรักเลยแบบคนโสดต้องอิจฉาเลยนะคะและในงานนี้เองค่ะสาวปรางก็ได้พูดถึงประเด็นที่ถูกโยงถึงอดีตคนรักด้วย
ค่ะ
สาวปรางเนี่ยบอกว่าเข้าใจที่มีชื่อไปเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะมีชื่อของคนที่เป็นอดีตของคนรักของเธอนั่นแหละแต่ถ้าให้เลือกนะก็ไม่อยากจะไปเอี่ยวกับดราม่านี้สักเท่าไหร่พร้อมกับขอบคุณที่ชาวเน็ตส่วนใหญ่ส่งกำลังใจมาให้และยังย้ำด้วยนะว่าณตอนนี้ขอโฟกัสแค่ความรักปัจจุบันที่มีความสุขค่ะอุ้ยไปฟังเสียงจ้ะ
อืม ค่ะ
เอาจริงๆไม่โกหกเลยจริงๆมันคนคงไม่อยากให้แบบถูกเอาไปโยงอยู่แล้วเพราะมันผ่านมานานมากๆแล้วแล้วแบบเวลาที่เราถูกเอาไปเปรียบเทียบหรืออะไรเงี้ยมันก็จะมีเกิดคอมเมนต์อย่างที่หนูบอกหนูเป็นคนไม่ชอบให้มีคนมาทะเลาะมาอะไรกันอะไรเงี้ยอย่างหนูก็มีความรักที่ดีแล้วเป็นเรื่องราวที่สวยงามก็อยากให้โฟกัสในสิ่งที่สวยงามเข้าใจไหมว่าทำไมคนถึงเปรียบเทียบมันก็คงต้องเข้าใจเพราะว่ามันเป็นเรื่องในอดีตของเราเองเอาชีวิตปางเป็นตั้งต้นก็ได้ว่าชีวิตคนเรามันมีขึ้นมีลงค่ะความรักเองก็เหมือนกันแล้ววันหนึ่งเราอาจจะยังไม่เจอคนที่ใช่หรือว่าวันหนึ่งเราต้องเสียใจแต่ว่าอย่าไปท้ออะค่ะวันหนึ่งเราก็มีกลับมามีรอยยิ้มได้ครั้งหนึ่ง
เห็นใจเขาแล้วผมก็รู้สึกว่าผมเอ็นดูเขาเหมือนกัน แล้วก็ คือผมก็รู้สึกว่าบอกว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็ผ่านไปอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้หมายถึงว่าเรื่องนี้เรื่องราวเหล่านี้ที่เกิดขึ้นอ่ะมันไม่ได้ส่งผลกระทบ หรือว่าส่งผลเสียอะไรกับเขา มันดีแล้วที่มีคนให้กำลังใจ
โอ
อืม้
ยเอ็นดูโอบนะโฟกัสที่ความรักปัจจุบันดีกว่านะคะเป็นความรักที่ดีความใส่ใจที่ดีกันด้วยเนาะ
ใช่ แล้วมันลงตัวลงล็อกไปหมดทุกอย่างเลยนะคุณผู้ชมนะนี่แหละถูกที่ถูกเวลาถูกคน
ค่ะ
เอาคุณผู้ชมคะ